ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้ครับ ถ้าเราเทรด Indicator Zigzag แล้วถ้าผิดใช้วิธีตามด้วยมั่ว Pattern ได้ไหมครับ หรือต้องตามด้วย Indicator Zigzag อย่างเดียวครับ ด้วยความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะ ทุก Indicator ทุกเทคนิคเนี่ย มันเป็น subset ของเทคนิคมั่ว Pattern ครับ เพราะมั่ว Pattern เนี่ย ถ้าเรามี หก ไม้โอกาสชนะก็ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ ครับ การใช้ Indicator นะฮะ หรือว่าการดูกราฟก่อนหน้าเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นแนวทางการสุ่มครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนท่านใดครับ สนใจที่ใช้เทคนิค Zigzag เพื่อเข้าไม้หนึ่งแม่นๆนะฮะ ปรากฏว่าไม้หนึ่งมันเสียครับ เราอาจจะตามเพื่อเอาทุนคืนเนี่ย โดยใช้เทคนิคมั่ว Pattern ก็ได้ หรือใช้ Indicator แบบใดก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ครับผมจะแสดงให้ดูนะฮะว่าถ้าเราใช้ Indicator Zigzag แล้วปรากฏว่ามันผิดครับ เราก็ตามมั่ว Pattern ง่ายๆ ก็ทำกำไรได้เช่นกันครับ วันนี้ผมจะใช้ Semi Bot ของคุณวรเดชเป็นเทคนิคมั่ว Pattern ในการตามแล้วกันนะฮะ เป็นอย่างไรไปดูกัน เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเทรดของ Exnova เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตั้งค่า Semi Bot ของคุณวรเดชเรียบร้อย พร้อมกับการเซตค่า Indicator Zigzag เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าวิธีการทำอย่างไรนะครับ วันนี้ครับผมใช้ตารางการเดินเงินอันนี้เลยนะฮะ นี่นะครับจะสังเกตว่า Payout อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผมเอากำไรต่อไม้ที่ สองร้อย นะครับ ไม้หนึ่งเราจะใช้ Indicator Zigzag ในการทำกำไร ถ้าถูกแม่นๆก็จบเลยนะครับ แต่ถ้าผิดครับเราจะใช้วิธีการมั่ว Pattern ในการตามทุนคืนครับ แล้วก็เอากำไร martingale ปกตินะครับ ซึ่งวันนี้ครับไม้สองเนี่ยมันจะเป็นไม้หนึ่งใน Semi Bot นะฮะ อ่ะมาดูครับ อันนี้ผมเซตค่า Semi Bot แบบ Position เรียบร้อยนะฮะ มาดู Martingale Table ครับ นี่นะฮะ ไม้สองนี่นะครับ มันคือไม้หนึ่งใน Semi Bot นะครับ อ่ะเพื่อนๆดูช้าๆนะฮะ แล้วก็ไม้สองครับ ของ Semi Bot เนี่ยมันก็คือไม้สามฮะ หนึ่งศูนย์หกสี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ผมจะใช้หกไม้ครับเพื่อนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Semi Bot เนี่ยผมก็เซตไว้ฮะ turn สามนะครับ ก็คือ สองสองแปดเจ็ด ก็คือไม้สี่ของเรานะฮะในเกมนะครับ แล้วก็ turn สี่ครับ ก็คือนี่ฮะไม้ห้าครับในตารางการเดินเงินของเราครับ สี่เก้าหนึ่งห้า นะครับ และก็ไม้หกครับเป็น หนึ่งศูนย์ห้าหกห้า นะฮะ ผมจะใช้ทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทนะฮะ ก็ถือว่า cover ฮะ ตอนนี้มีทุนทั้งหมด หกหมื่นหกพัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นลุยกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อนคนไหนไม่เข้าใจ Semi Bot นะฮะ แล้วก็ซิกแซกนะฮะ ดูย้อนหลังได้นะครับ อ่ะ มาดูซิกแซกก่อนแล้วกันฮะ ซิกแซกเนี่ยผมตั้งค่าแบบนี้ครับเพื่อนครับ เอาสีให้มันชัดๆเลยนะฮะ สีส้มเนี่ยเอาเป็นหนาๆเลยนะฮะ แล้วก็สีฟ้านะครับ สูตรการใช้ซิกแซกง่ายๆครับ ถ้าเกิดมันขึ้นสีฟ้าแบบนี้ครับ รอ firm หนึ่งแท่ง แล้วก็เทรดไปเลยนะฮะ และถ้าขึ้นสีแดงแบบนี้ครับ รอ firm หนึ่งแท่งนะฮะ ถ้าเกิดเส้นมันไม่มา เราก็เทรดต่อเลยเป็น put นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะเทรดขำๆให้ดูประมาณสัก ห้า win แล้วกันนะฮะ ลองดูซิว่าซิกแซกมันจะแม่นเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องใช้ semi bot ในการตามทุนคืนอย่างไรนะครับอ่ะอย่าลองดูครับ อ่ะลองก่อนนะฮะอันนี้ไม้หนึ่งของเรานะฮะตามตารางการเดินเงินคือสองสามศูนย์นะฮะ อย่าลองดูนะฮะแท่งต่อไปนะครับผมจะเริ่มเทรดเลยครับ อ่าไม่ได้แล้วฮะพี่ครับอันนี้มันเป็นขาลงนะฮะเตรียมกดลงตรงนี้ฮะ รอดูก่อนนะฮะอ่าลงฮะไม้หนึ่งครับเนี่ยนะฮะถ้าถูกคือจบนะฮะถ้าผิดเราก็ต้องไปไม้สองครับอ่าจบนะฮะหนึ่ง win ละนะครับแบบนี้เนี่ยมันก็จะประหยัดไม้เพราะว่าค่อนข้างแม่นในไม้หนึ่งนะฮะ อันนี้เราเสียนะฮะเสียไหมฮะผมลงผิดไปนะฮะอ่าเสียนะครับไม้หนึ่งเสียนะฮะเสียแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ semi bot ในการตามเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตครับ เริ่มต้นจากผมกด key ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะ อ่าลองดูนะฮะกด R ก่อน random ทีนึงแล้วกดเทรดครับอันนี้คือไม้สองในเกมของเรานะฮะใช้มั่ว pattern ตามนะครับมันครับเป็นไงฮะเป็นไงเรียบร้อยนะฮะสอง win ละนะครับเราก็กลับไปเทรดใหม่ครับโดยการใช้เทคนิคเดิมฮะก็คือไป semi bot เหมือนเดิมครับเพื่อนครับไปลองดูฮะ พูดผิดฮะซิกแซกนะครับแหมนะครับ ไปลองดูฮะสีฟ้ามาละ เทรดเลยครับแหมกดไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรฮะลองดูอีกทีครับเพื่อนครับ คือมันต้องใช้สมาธิเล็กน้อยนะฮะบรรยายไปด้วยเทรดไปด้วยนี่นะฮะ อ่านี้ผิดอีกแล้วครับซิกแซกของเรานะฮะอ่ะผิดนะครับ เราก็กลับไป random ใหม่ครับเพื่อนครับง่ายๆครับกด random อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็เทรดใหม่ครับเป็น win ที่สามของเราครับใช้ไม้สองในการตามนะฮะ ใช้มั่ว pattern ตามครับเพื่อนครับเป็นไงฮะจบไหมเรียบร้อยนะฮะมั่ว pattern ถูกสองรอบแล้วนะครับอ่ะไปต่อครับกลับไปไม้หนึ่งใหม่นะฮะใน win ที่สามของเราครับ ลองดูว่าซิกแซกจะถูกหรือเปล่านะฮะ ลองดูก่อนนะฮะอ่ะรอค้างไปก่อนฮะค้างทีนึงฮะ เดี๋ยวลองดูครับ แหมลุ้นนะฮะอ่ะไปครับจัดไป ถูกไหมถูกไหม เรียบร้อยอ่านะฮะสี่ win ละนะครับซิกแซกถูกสองมั่ว pattern ถูกสองนะฮะไป win สุดท้ายครับเพื่อนครับอ่าลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่าลองดูอีกทีครับอ่าจัดไปครับ ได้ไหมได้ไหมอึด อึดอ่าเรียบร้อย win ละนะครับแค่นี้เองนะฮะแค่เพื่อนๆฮะเข้าใจว่าเทคนิคแต่ละ indicator เนี่ยใช้แบบไหนเอาไม้หนึ่งแม่นๆนะฮะถ้าเกิดผิดปุ๊บครับอาจจะแบบว่ารู้สึกอารมณ์มันเสียยังไงก็ตามนะฮะเราใช้ semi bot ครับหรือมั่ว pattern ในการตามผมว่ามันก็เป็นระบบการเทรดที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนคนไหนไม่แน่ใจนะฮะแนะนำว่าให้ใช้ไปเชิญลองทดสอบเทรดก่อนนะฮะไม่มั่นใจห้ามลงทุนนะครับ